ชุมชนต้นแบบอารยธรรม น้อมนำหลักปรัชญา สร้างจิตอาสาพัฒนาสังคม ประชาชนอยู่ดีมีสุข ชุมชนบ้านช่องไม้ดำ ตำบลคลองหิน อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ เป็นชุมชนขนาดกลาง มีประชากรทั้งสิ้น 811 คน มีพื้นที่ 5,600 ไร่ เป็นชุมชนชาวมุสลิม ย้ายถิ่นฐานมาจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีอัตลักษณ์ชุมชน คือพูดภาษายาวี และภาษากลาง ประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ชุมชนบ้านช่องไม้ดำ เป็นชุมชนปลอดขยะ
ครับการจัดการขยะของหมู่5บ้านช่องไม้ดำ ซึ่งบ้านช่องไม้ดำอยู่ไกลห่างไกลจากอบต.ประมาณ15 กิโล ซึ่งก็เรื่องขยะต่างๆก็พยายามรณรงค์กับพี่น้อง ชาวบ้านในพื้นที่ ให้ดูแลความสะอาดและการขยะให้ช่วยกันเก็บความขยะแล้วก็ที่นี่ก็ชาวบ้านก็เห็นด้วยกันก็ช่วยกันดูแลหมู่บ้านตัวเอง
โดยปลูกจิตสำนึกให้กับทุกคนในชุมชน คัดแยกขยะ ตลอดจนบอกถึงการจัดการขยะแต่ละประเภท และสร้างจิตอาสาพัฒนาชุมชน โดยอบรมให้ความรู้ ติดอาวุธทางปัญญา ให้กับครูก่อ ส่งต่อไปยังครูขอ จนครอบคลุมทั้งชุมชน ทำให้สามารถจัดการขยะได้ทั้งชุมชน ด้วยความสามัคคีที่เกิดขึ้นภายในชุมชน โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินเป็นพี่เลี้ยง คอยสนับสนุนงบประมาณ กิจกรรม องค์ความรู้ต่างๆ
ในเรื่องของการจัดการขยะเนี่ยเป็นนโยบายสำคัญของทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินนะครับซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 ในทุกๆชุมชนในทุกๆหมู่บ้านโดยในปัจจุบันเนี่ยหมู่บ้านช่องไม้ดำเนี่ยมีต้นทุน เรื่องของชุมชน นะครับเรื่องของผู้นำเรื่องของกลุ่มองค์กรต่างๆเรื่องของอาสาสมัครในชุมชนเนี่ยเป็นทุน นะครับให้ดำเนินการในการจัดการขยะ เป็นหมู่บ้านปลอดขยะได้เป็นอย่างดี
ชุมชนบ้านช่องไม้ดำมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มเย็น ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีป้ายรณรงค์การคัดแยกขยะภายในชุมชน มีสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากขยะรีไซเคิลวางเรียงรายตามบ้านเรือน
ในส่วนของอบต.คลองหินที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนช่องไม้ดำเนี้ย ทางท่านนายกเนี่ยก็มีคำสั่งนะคะ ให้หัวหน้าสำนักปลัดเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำปรึกษาแล้วก็เข้าไปขับเคลื่อนงานร่วมกันในชุมชน กิจกรรมหลักๆที่เราลงไปทำก็คือการอบรมให้ความรู้แล้วก็การพาไปศึกษาดูงานทุกปีนะคะแล้วก็มีการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับ ขยะแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างเช่นว่าเราทำโครงการขยะแลกไข่เราทำโครงการ Big Cleaning Day เราทำการปลูกต้นไม้ปลูกป่าเพิ่ม
ความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นภายในชุมชน เกิดจากการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน โดยมีเป้าหมายเดียวกัน คือชุมชนปลอดขยะ คือปัจจัยแห่งความสำเร็จของชุมชน ชุมชนบ้านช่องไม้ดำ เป็นชุมชนที่อบอุ่น ชาวบ้านช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในชุมชน เช่น กิจกรรม Big Cleaning ที่จัดขึ้นทุกวันศุกร์สัปดาห์แรกของทุกเดือน โดยมีทุกภาคส่วน ทุกกลุ่มคน ทุกหน่วยงาน ร่วมขับเคลื่อนให้ชุมชนมีความสะอาด เป็นชุมชนปลอดขยะอย่างยั่งยืน
ตรงนี้เราก็ได้มีการอบรมผู้นำเปรียบเสมือนครูกอนะคะที่เรา ได้ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการจัดการขยะในชุมชน การคัดแยกขยะชุมชนตามหลัก 3RS นะคะครูกอเนี่ยเขาก็สามารถไปถ่ายทอดต่อให้ครูขอครูคอ
ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับขยะมีสักวันหนึ่ง ผมได้คิดว่า คนสมัยก่อนนี้ เขาพัฒนาหมู่บ้านทุกๆวันศุกร์และก็ผม ก็คุยกับวัยรุ่นกับชาวบ้านว่าจะทำยังไงจะให้เรื่องนั้นเรื่องคนสมัยก่อนที่พัฒนาวันศุกร์จะเกิดขึ้นมา และก็ผมก็คุยกับชาวบ้านกับวัยรุ่นไบเกอร์หลังเขานะ
แล้วก็เราเข้า รวมกับชุมชนของเรารวมกับผู้ใหญ่และก็อสมและก็คนในหมู่บ้าน รวมกันทำความสะอาดทุกๆวันศุกร์
ในฐานะพวกเราเป็นอสมเนี่ย มีการดูแลสุขภาพของชาวบ้านมีทั้งผู้สูงอายุ คนท้องและก็เด็ก และก็ ทุกๆ3 เดือนทางอสมจะมีการแจกทรายอาเบะเพื่อป้องกันยุงลาย ส่วนการจัดการขยะนี่ทุก ศุกร์แรกของเดือนจะมีการทำ Big Cleaning Day มีทั้งอสม บิ๊กไบค์หลังเขา คนในชุมชนโต๊ะอิหมัมและก็ทั้งผู้ใหญ่
โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำเนี่ยก็คือได้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านปลอดขยะนะครับ ก็เพื่อสร้างจิตสำนึก การรักษาความสะอาด แล้วก็นำเศษขยะหรือว่าสิ่งที่มีประโยชน์นำมารีไซเคิลใหม่เพื่อให้เกิดประโยชน์นำมาใช้ในการใช้ชีวิตประจำวัน
การใช้หลัก 3RS ในการจัดการขยะของชุมชน บ้านช่องไม้ดำ เริ่มจาก ขยะทั่วไป กำหนดให้ประชาชนนำมาชั่งน้ำหนักณจุดรับบ้านผู้ใหญ่เพื่อส่งต่อให้เทศบาลเมืองกระบี่กำจัด ขยะอินทรีย์แต่ละครัวเรือนนำไปทำน้ำหมักชีวภาพเลี้ยงไก่และเลี้ยงเป็ด ให้ปุ๋ยต้นไม้ปลูกผักในสวนครัวเรือน ขยะรีไซเคิลคัดแยกและเก็บขายให้แก่ธนาคารขยะบ้านช่องไม้ดำ และร้านรับซื้อของเก่า ขยะอันตรายเก็บรวบรวมส่งอบต.คลองหินเพื่อรวบรวมต่ออบจ.กระบี่ สัปดาห์ที่ 3 ของทุกเดือน กำหนดให้ไม่มีการเผาขยะในที่โล่ง และไม่มีการกำจัดอย่างผิดวิธี รายได้จากการขายขยะ นำไปบริจาคให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ300 บาท และมอบให้เป็นการเรียนการสอนศาสนาวันเสาร์วันอาทิตย์ณมัสยิดบ้านช่องไม้ดำจำนวน 40% จากการขายขยะ ให้ประชาชนนำขยะ มาเข้าร่วมโครงการขยะแลกบุญทุกวันศุกร์แรกของเดือน ทุกคนมีจิตสำนึกร่วมกัน ไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะ กิจกรรมการลดขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทางโครงการรณรงค์ไม่รับถุงพลาสติกและกล่องโฟมโครงการส่งผู้นำคณะกรรมการธนาคารขยะไปศึกษาดูงานเพื่อต่อยอดณหน่วยงานอื่น โครงการขยะแลกไข่ จนหมู่บ้านช่องไม้ดำเป็นเขตปลอดถังขยะและไม่มีขยะมูลฝอยที่จะให้อปท.เข้าจัดเก็บ
ธนาคารขยะนะคะของหมู่บ้านช่องไม้ดำเนี่ยเราจะมีระบบเกี่ยวกับ เราใช้ระบบ 3RS อะค่ะเข้ามาเพื่อที่จะช่วยกันคัดแยกขยะมีทางอบต.เป็นคนที่ว่ามาให้คำแนะนำอะค่ะ
นวัตกรรมการจัดการขยะมูลฝอยที่เหมาะสม 1. นำกล่องนมกล่องน้ำผลไม้ทำเป็นป้ายประชาสัมพันธ์ 2. นำขวดน้ำพลาสติกแทนก้อนอิฐทำสวนหย่อมหน้าบ้าน 3. ยางรถยนต์เป็นกระถางดอกไม้ 4. นำขวดน้ำเปิดข้างมาใส่ถ่านไฟฉายที่ไม่ใช้แล้ว 5. ทำเสวียนรอบโคนต้นไม้เพื่อใส่เศษใบไม้ 6. กระถางเก่าๆโอ่งเก่าถังแตกหักนำไปทำเป็นที่ปลูกผักนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาปรับปรุงพัฒนาเป็นนวัตกรรมการจัดการขยะ 1. การสานตะกร้าจากทางปาล์มเพื่อนำไปตลาดนัดลดการรับถุงพลาสติก 2. การทำเสวียนรอบต้นไม้เพื่อจัดการขยะอินทรีย์ 3. การทำไม้กวาดดอกอ้อ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องช่องไม้ดำทุกคนนะครับตั้งแต่ ผู้นำท้องที่นะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำศาสนาต้อยหม่ำตลอดจนผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับหัวหน้าศูนย์เด็กเล็กแล้วก็ กลุ่มอสม.อาสาสมัครต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเยาวชนนะครับที่เขาได้มีส่วนร่วมในการ พัฒนาในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดของชุมชน
ผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินการชุมชนปลอดขยะของชุมชนบ้านช่องไม้ดำปริมาณขยะทั้งหมดก่อนดำเนินการ 150.62 กิโลกรัมต่อวัน ข้อมูลปีพ.ศ. 2559 ปริมาณขยะทั้งหมดหลังดำเนินการ 65.51 กิโลกรัมต่อวัน ข้อมูลปีพ.ศ. 2563 ปริมาณขยะส่วนต่างที่ลดลง 85.10 กิโลกรัมต่อวัน ปริมาณขยะมูลฝอยที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ 58.65 กิโลกรัมต่อวัน เฉลี่ยต่อคน 0.07 กิโลกรัมต่อวัน คิดเป็นร้อยละ 89.51 จากขยะที่เกิดขึ้นทั้งชุมชน มีการทำงานที่เป็นระบบครบวงจร ทุกคนรู้พร้อม รู้เหมือนกันทั้งชุมชน และชุมชนบ้านช่องไม้ดำเป็นชุมชนต้นแบบการจัดการขยะต้นทางในชุมชนทำให้มีหน่วยงานภายนอกและพื้นที่ใกล้เคียงมาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมากตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมาเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนในการต้อนรับคณะศึกษาดูงานและยังสร้างผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ความเป็นมืออาชีพต่อไป ใช้แนวทางประหยัดไม่ต้องซื้อ พึ่งพาตนเอง ใช้ของที่มีในชุมชน กิจกรรมใช้ถุงปุ๋ยใส่ขยะ โอ่งเก่า กระสอบปุ๋ยใส่ขยะอันตราย ทำหลุมหมักง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้วงซีเมนต์ มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม ปลูกผักโดยใช้ปุ๋ยชีวภาพ ลดค่าใช้จ่าย จัดอบรมให้ความรู้สม่ำเสมอ ส่งเสริมการใช้โซลาร์เซลล์ จัดทำฝายมีชีวิต การดำเนินการกิจกรรมการจัดการสิ่งแวดล้อมอื่นๆ ควบคู่การจัดการขยะ เช่น กิจกรรมรณรงค์ไม่เผาขยะ ประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายของมัสยิด บ้านช่องไม้ดำ กิจกรรมรณรงค์ไม่ทิ้งขยะในแหล่งน้ำ การทำฝายมีชีวิต ฝายทดน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง สร้างความชุ่มชื้นในชุมชน ภายใต้การทำงานร่วมกันของภาคีเครือข่าย พัฒนา คอยขับเคลื่อนกิจกรรม เริ่มตั้งแต่กระบวนการคิด ร่วมวางแผน ร่วมลงมือทำ ร่วมประเมินผล จนทุกวันนี้ ชุมชนบ้านช่องไม้ดำ เป็นชุมชนปลอดขยะ Zero Waste สร้างความสุข สร้างมิตรภาพ สร้างรอยยิ้มให้กับคนในชุมชน สร้างสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน และที่สำคัญ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ สร้างจิตอาสาจัดการขยะต้นทาง จากรุ่นสู่รุ่น ไม่ให้สูญหายจากชุมชน บ้านช่องไม้ดำ สืบไป